เลยครับ อ้าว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 ไม่ครับ เอ้ยสวัสดีจากทางบ้าน ขวามือผมชื่ออะไร
ลิงสะพานสามครับ
มีอะไรจะฝากข้างๆผมมาคุณลิง
ทำผมเบาๆนะพี่
แหม นางบี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกบอกเงี้ย ซ้ายมือผมชื่ออะไร แบงค์มีอะไรกับลิงสะพานอะไรนี่ป่ะ ไม่สนุกหรอกถอย บอกเลยว่าคำว่าสนุกสนุกอ่ะคือต่อยกันขี้แตกอ่ะ แต่ใครเผลอตบนะไล่ออกสนามเลย หนึ่งยกสามนาทีชก มวยใหญ่มวยใหญ่มวยใหญ่ โอ้ยมวยใหญ่ โอ้ย มวยใหญ่โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไหวไหมไหวไหม ชก โอ้ย ไม่ โอ้ยขอเน้นๆหนึ่งวะ
หนึ่งนาทีผ่าน
ไม่มีออมหนึ่งสามนาทีไม่มีออมปล่อยกันให้ร่วงไปเลยเอาขอโทษกันทีหลัง ปล่อยกันให้ร่วงไปเลยเอาขอโทษกันทีหลัง โอ้ยมาเว้ยมาเว้ย โอ้ย เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง สองแต่ต่อยคุ้มไหมเนี่ยสามสี่มั่วเลยห้า
คนนี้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 
ยังไหวอยู่นะ
นี่คู่ชกอยู่นี่
ชกไม่เกิด
ตะกร้อนะ คู่ชกอยู่นี่
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว หมดแล้ว
ไปไป
หมดแล้ว โอ้ย เย้ค่อยรักกันค่อยรักกัน ชกเอาเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย โอ้โห สามสิบวิสุดท้ายจะหมดแล้ว สามสามสิบวิเอง
ต่อยนี่ต่อยนี่ มึงต่อยกูดิ
เก้า
หมดเวลาครับ
พยาบาลพยาบาล คำแรกที่ได้ยินออกจากปากก็เป็นการเป็นว่า
แหมพาดไอแพทย์พยาบาลนี่รีบวิ่งเลยนะ แม่ท่านอนเขาเท่ซะด้วยเป็นไง
แหมพยาบาล
สบายใจมาก
ไม่สลบเลย ดูท่านอนได้เท่มาก
หมดขนาดนี้ยังติดลอยอ่ะ
แต่เกือบไปแล้วเมื่อกี้ด็อกเตอร์
คนต่อไปลุก